ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service ดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ถึง 7 ปี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ถึง 7 ปี แล้วฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปีเต็ม พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษผ่อนนาน 99 เดือน สัมผัสและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th รับนักเตะไทยเบสคนที่ 3 ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย มาเติมความแข็งแกร่งให้ทีมของคุณ พร้อมนักเตะฝีเท้าดีอีกมากมายครับ ที่เกมฟุตบอลอันดับ 1 FC ออนไลน์เท่านั้น เล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง ใช้แล้วถูกใจไม่บาดไม่คันน้องชายสะอาด ขนไม่เป็นตอรู้สึกโล่งสบาย นวัตกรรม Safe-Tech ปลอดภัย ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายใบมีดเป็นพรีเมียมเซรามิก ไม่กินขนและไม่ขึ้นสนิมกันน้ำ 100%แถมหัวรองหวี 2 ขนาด รับประกัน 1 ปีเต็มครับ สั่งซื้อราคาพิเศษกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ หลังเกมที่ยูไนเต็ดแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์แบบหมดรูปเลยนะครับ สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง มีโอกาสพอจะเข้าทำได้บ้าง แต่ว่าจบสกอร์ไม่เฉียบคมครับ แล้วก็โดนลูกที่สเปอร์นั้นมีจุดแข็งแกร่งอยู่แล้ว คือเกมเร็วนะครับ เกมด้านข้าง แล้วก็การจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมของนักเตะท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ วันนี้มีประเด็นต่างๆของบอร์ดบริหารหลังเกมมาฝากกันรวมถึงบทสัมภาษณ์ แล้วก็แนวโน้ม หลังจากนี้ของทีมว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางใดบ้างครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราที่อ๋องแมนยูสู้ตายก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของแกรี่เนวิลกันก่อนครับที่เป็นอดีตนักเตะแมนยูไนเต็ดพูดถึง หลังเกมที่แพ้สเปอร์ 0-3 นะครับ เนวิลเนี่ยบอกว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่แย่ที่สุดที่เคยเห็นมาในการคุมทีมของเทนฮากเลยตั้งแต่เขาคุมทีมมาตั้งแต่ปี 2022 นะครับมันแย่มากจริงๆ เป็นผลงานที่รับไม่ได้ครับในแง่ของความพยายามและคุณภาพในการใส่ลงไปเล่น แกรี่บอกว่าผมพูดก่อนเกมว่าไม่มีข้อแก้ตัวใดๆตอนนี้นะ เพราะว่านักเตะทุกคนเนี่ยฟิตสมบูรณ์ขาดก็เพียงแค่ลุคชอ ที่เป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่คุณจะนึกถึงได้ถ้าลงเล่นในเกมนี้นะครับคนอื่นๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้วก็อยู่ที่มานั่งสำรอง สามารถเลือกใช้งานได้เต็มสูบ สิ่งที่หลายคนตั้งคำถามก็คือแท็กติกที่เทนฮากวางมาเนี่ยเป็นรองสเปอร์ตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วทำไมเขาถึงไม่เปลี่ยนวิธีการในช่วงกลางครึ่งแรกนะครับหรือช่วงที่บรูโน่แฟร์นันเดสโดนใบแดงโดยเฉพาะการยืน compact ให้แน่น ปิดช่องไฟให้มากที่สุด แล้วก็รอโต้กลับ แต่กลายเป็นว่ายืนกันสเปะสปะมากช่องไฟเยอะ เวลาสเปอร์ตั้งเกมรุกขึ้นมาก็อันตรายทุกครั้งนะครับ ขอพูดถึงมุมดีๆบ้างแล้วกันครับ หลังจากที่หลายๆคนผิดหวังกันไป เราจะได้เห็นว่าอังเดรโอนาน่าเนี่ยช่วยเซฟ ทีมไว้เยอะมากๆ โดยเฉพาะลูกหลุดเดี่ยวต่างๆของนักเตะสเปอร์นะครับทั้งติโมแวร์เนอร์ โดมินิกโซลันกี้นะครับที่ช่วยเซฟไว้ไม่งั้นคงจะไหลไปถึง 4-5 หรือ 6-0 ก็เป็นได้โอนาน่ามีฟอร์มการเล่นส่วนตัวที่ต้องบอกว่าถือว่าพัฒนาขึ้นจากซีซั่นที่แล้วนะครับโดยเฉพาะจังหวะ shot stopper หรือเซฟลูกยากๆ รวมถึงการออกบอลแนวลึกที่ให้เพื่อนได้ลุ้นด้วยจังหวะวางยาวให้แรชฟอร์ดแต่โดนจับล้ำหน้า หรือการบิวอัพเกมที่ออกไปทั้งแบ็กสองฝั่งลิซาโดมาร์ติเนซเป็นอีกคนที่พยายามอย่างเต็มที่ในการสกัดเข้าบอลครับแล้วก็ดักจังหวะสำคัญได้หลายครั้งรวมถึงขึ้นมาสร้างสรรค์เกมเติมเกมรุกด้วย คงจะอยากจะมาช่วยเพื่อนร่วมทีมด้านบนในจังหวะลุ้นประตูนะครับมีโอกาสขึ้นมาจบสกอร์ 1-2 ครั้งลิซาโดเนี่ยเดินขอบคุณแฟนๆขอโทษแฟนๆหลังจบเกมนะครับเป็นผลงานที่ไม่ดีของเพื่อนๆและก็ตัวเขาเองไม่ลืมที่จะขอโทษแฟนๆที่อยู่เชียร์จนจบเกมนะครับบางคนเนี่ยฝนก็ตกอาจจะกลับไปก่อนแต่มีบางคนเหมือนกันที่นั่ง ดูจนสิ้นเสียงนกหวีด จากการเล่นของนักเตะหลายคนนะครับรวมถึง Impact ที่พยายามสู้เต็มที่ในช่วงกลางครึ่งหลังรวมถึงท้ายเกมเนี่ยก็บ่งบอกว่านักเตะไม่ได้เล่นไล่โค้ชแต่อย่างใดครับพวกเขาก็ยังพยายามอย่างเต็มที่แต่จังหวะ แต่ละช่วงเวลาที่จะ comeback กลับมาเนี่ยไม่เป็นใจเอาซะเลยเพราะว่าพอครึ่งแรกจบ 1-0 เริ่มครึ่งหลังมาก็ไปโดนลูก2เร็วพอเกมกำลังจะไล่ตีไข่แตกได้ก็ไปโดนลูก3อีกนะครับนี่คือสิ่งที่แฟนๆคงจะเซ็งไปตามๆกัน ริโอเฟนานก็ให้ความเห็นหลังเกมเหมือนกันว่าคุณรู้ไหมว่าผมต้องยกย่องให้เครดิตใครในเกมนี้คนที่โดนวิจารณ์หนักฤดูกาลที่แล้วไงล่ะนั่นก็คืออังเดรโอนาน่าครับถ้าไม่มีเขาวันนี้เราคงจะโดน6หรือ 7-0 ไปแล้วครับโอนาทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้เขาเซฟลูกสำคัญได้มากมายสิ่งที่ผมคาดหวังจากโอนาคือสิ่งที่เราเห็นในซีซั่นปัจจุบันครับด้านพอลสโคก็บอกว่าเราไม่รู้ว่านักเตะจะเล่นกันยังไงจะเข้าเกมแบบไหนครับหรือเข้าทำอย่างไรพวกเขาดูเหมือนทีมที่ไม่มีผู้จัดการทีมเลยนักเตะดูซึมมากในวันนี้พวกเขาดูเหมือนว่าไม่รู้ว่าต้องทำอะไรครับเมื่อคุณดึงนักเตะเข้ามามากมายคุณคาดหวังว่าพวกเขาจะเก่งกว่าผู้เล่นที่เคยมีอยู่แล้วครับผมไม่เห็นนักเตะคนไหนที่สร้างความแตกต่างได้มากนักทั้งเดลิกที่มาแทนแม็กควายก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่พอลสโคแสดงความเห็นออกมาอีกหนึ่งข้อมูลที่ยูไนเต็ดทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการคุมทีมของเทนฮากคือเสียอย่างน้อย3ประตู เกือบ 20% ของแมตช์ที่ลงแข่งขันนะครับภายใต้การคุมทีมของเทนฮาก นี่คือปัญหาใหญ่เหมือนกันนอกเหนือจากเกมรุกนะครับบางเกมเกมรับก็ดีขึ้นมาแต่บางเกมเกมรับก็แย่ด้วยแล้วเกมรุกก็ไม่ดีด้วย เรื่องของใบแดงบรูโน่ แฟร์นันเดสเนี่ยบรูโน่ แฟร์นันเดสให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า มันไม่น่าจะเป็นใบแดงครับแม้แต่เจมส์แมดิสันก็ยังบอกเขาว่าไม่ใช่ใบแดงถ้าเป็นใบแดงคุณต้องดูเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมายผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม VR ถึงไม่เข้ามาช่วยผู้ตัดสินในจังหวะนี้ ดูจากภาพช้าหลายจังหวะเหมือนบรูโน่ แฟร์นันเดสจะลื่นนิดนึงก่อนครับก่อนที่จะยกขาไปโดนเจมส์แมดิสันนะครับบรูโน่บอกต่อไปว่าผมชื่นชมเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่เล่น10คนต่อเนื่องมาช่วงที่เขาโดนไล่ออกไปมันยากที่จะ คุมพื้นที่ครับแต่ก็มีสิ่งดีๆมากมายที่รับจากเกมนี้แล้วผมก็ภูมิใจในทีม มาดูบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากหลังเกมที่พูดถึงหลากหลายประเด็นครับเริ่มที่บอกว่าการเสียประตูอย่างรวดเร็วเนี่ยส่งผลกระทบต่อความมั่นใจในทีมเป็นความผิดพลาดแบบเดียวกันเหมือนที่เกิดขึ้นกับเกมทเวนเต้ครับตั้งแต่วินาทีแรกที่เริ่มต้นเกมขึ้นมันไม่ควรเกิดขึ้นที่จะปล่อยให้กองหลังคู่แข่งเนี่ยเลี้ยงบอลผ่านขึ้นมาทั้งทีมแล้วก็เปิดบอลเข้าไปได้ เรามีโอกาสที่จะกลับสู่เกมได้อีกครั้งตอนที่โจโฉเซิร์กซียิงครับแล้วก็เลโรกานาโชยิงชนเสา เรามีโอกาสทั้งตอนที่เหลือ10คนแล้วก็มี11คนอยู่ เทนฮากบอกต่อไปว่า ผมบอกนักเตะในห้องแต่งตัวว่าพรุ่งนี้ก็คือวันใหม่แล้วแต่เราก็ต้องเรียนรู้และปรับปรุงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น ต้องปรับปรุงในแง่ของการ pressing ครับรวมถึงการวางบอลเปลี่ยนแกนเพราะมีสถานการณ์บางอย่างที่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้เทนฮากบอกต่อไปว่าเขาไม่อยากพูดถึงความก้าวหน้าของทีมที่พัฒนาขึ้นหลังจากการพ่ายแพ้ตอนนี้กำลังมุ่งความสนใจหรือว่าสมาธิไปที่เกมกับปอร์โต้ในคืนพฤหัสต่อศุกร์ที่ 4 ตุลาคมนะครับเวลา ตีสอง นักข่าวก็ถามถึงว่ากระแสกดดันเริ่มมีมากขึ้นที่จะไล่ตัวเขาออกเนี่ยเทนฮากก็พูดถึงประเด็นนี้เกี่ยวกับเก้าอี้ร้อนนะครับเทนฮากบอกว่าเราตัดสินใจร่วมกับบอร์ดบริหารที่จะอยู่ด้วยกันสู้เคียงข้างกันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตัดสินใจปรับปรุงทีมแล้วก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลายังมีผู้เล่นที่ต้องปรับตัวครับยังมีผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่ฝ่ายบริหารบอร์ดบริหารเนี่ยสตาฟโค้ชแล้วก็นักเตะมีความคิดเห็นที่ตรงกันผมไม่ได้กังวลเรื่องนั้น เรื่องอาการบาดเจ็บของเมสันเมาส์แล้วก็คอบบี้ไมนูนี่ครับเทนฮากบอกว่ายังบอกไม่ได้ในตอนนี้แต่ก็มีความกังวลเล็กน้อยหลังจากออกสนามในช่วงจบเกมแล้วก็ช่วงพักครึ่งนะครับเมสันเนี่ยออกจากสนามโดยมีการเลือดออก แล้วก็เราต้องรอดูว่าเขาจะพักฟื้นได้ดีแค่ไหนในช่วงไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งเมสันเมาส์ก็อัพ status หลังจบเกมว่าผมสบายดีแค่เจ็บนิดหน่อยเท่านั้นขอบคุณสำหรับความห่วงใยทั้งหมดที่ส่งมาให้ มาดูรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนพูดถึงอนาคตของเอริกเทนฮากครับแล้วก็ประเด็นต่างๆที่น่าสนใจ โรมาโนได้บอกว่า2เกมต่อไปในการเจอกับ ปอร์โต้แล้วก็แอสตันวิลล่านะครับปอร์โต้ในคืนพฤหัสต่อศุกร์แล้วก็แอสตันวิลล่าวันอาทิตย์ก่อนพักเบรกทีมชาติเนี่ยจะเป็น2เกมที่สำคัญต่ออนาคตเทนฮากเหมือนกันแต่ไม่ใช่เรื่องผลการแข่งขันเท่านั้นครับบอร์ดบริหารเนี่ยต้องการดูในแง่ของการตอบสนองแรงจูงใจและก็วิธีการเล่นในสนามกับฟอร์มต่างๆของนักเตะและก็โค้ชที่ทำงานร่วมกัน สถานะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็บอร์ดบริหารยังคงไว้วางใจให้เทนฮากทำทีมต่อไปและยึดมั่นตามแนวทางที่วางไว้ร่วมกัน ยูไนเต็ดไม่ได้คิดจะไล่เทนฮากออกในตอนนี้ครับไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแผนงานณปัจจุบัน ตามที่ฟาบริซิโอ โรมาโนบอก ข้อมูลจากลิชมาตินพูดถึงตัวเลขค่าชดเชยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องผู้จัดการทีมนะครับก็อยู่ที่ 17.5 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นเงินประมาณครึ่งหนึ่งของจำนวนที่สโมสรประหยัดไปได้จากการเลิกจ้างพนักงาน 250 คนในช่วงก่อนหน้านี้ ด้านรายงานของ The Times แล้วก็ร็อบดอสันจาก ESPN ก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันครับ The Times เนี่ยบอกว่า แม้ว่าจะผิดหวังกับผลงานแต่ว่าฝ่ายบริหารยังคงนิ่งอยู่ครับและก็พร้อมสนับสนุนเทนฮากต่อไปรวมถึงแผนงานในช่วงตลาดรอบหน้าด้วยทั้งซัมเมอร์แล้วก็เดือนมกราคม แต่ก็หวังให้ทีมผลงานดีขึ้นและมีประสิทธิภาพการเล่นในสนามที่มากขึ้น ด้านร็อบดอสันก็บอกว่ายูไนเต็ดเนี่ยยังเชื่อว่าพวกเขาพร้อมจะเปลี่ยนแปลงครับถ้าผลงานไม่ดีขึ้นจากที่หวังเอาไว้การวางลุดฟันนิสรอยที่เป็นผู้ช่วยโค้ชตอนนี้ในฐานะโค้ชระยะสั้นเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มองไว้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับลุดฟันนิสรอยเนี่ยมีประสบการณ์การคุมทีมกับ PSV แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเรเน่ฮาร์ผู้ช่วยโค้ชอีกคนหนึ่งด้วยกับการทำงานร่วมกัน ซึ่งลุดฟานนิสรอยก็รักยูไนเต็ดไม่แพ้เทนฮากแล้วก็ไม่แพ้แฟนๆทุกคนครับเขาน่าจะพร้อมรับโอกาสนี้นะครับถ้ามีข้อเสนอเข้ามาซึ่งก็ต้องรอดูการตัดสินใจของบอร์ดบริหารครับทุกคนที่เป็นแฟนยูไนเต็ดยังสนับสนุนทีมต่อไป หวังเห็นทีมดีขึ้นครับไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนก็อยากให้สนับสนุนคนทำงานที่ยังทำงานอยู่ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้หวังว่าทีมจะดีขึ้นตามลำดับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่ครับ ให้กำลังใจเทนฮากแล้วก็ทีมงานรวมถึงนักเตะทุกคนกลับสู่เส้นทางที่ดีอีกครั้งให้ได้วันนี้หวังว่าจะชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ